Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในวงกลมสีแดงเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Channel YouTube caraudio2day bypone ครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะมาแนะนำตัวชุดจออเนกประสงค์นะครับเป็นจอ 7 นิ้วนะครับจากแบรนด์ PRIORITY นะครับที่คุณผู้ชมนะครับได้เห็นอยู่ สำหรับ PRIORITY รุ่นนี้นะครับก็เป็นจอ 7 นิ้วนะครับมีโมเดลที่ชื่อว่า PRM 7185 นะครับ ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับคุณผู้ชมครับใช้ได้ทั้งในรถยนต์นะครับหรือว่าใช้กับไฟบ้านนะครับซึ่งตัวของตัวจอ ตัวนี้นะครับจอ 7 นิ้วตัวนี้นะฮะเขามีชุดอะแดปเตอร์นะครับที่ต่อกับไฟบ้านนะครับก็สามารถนำไปใช้งาน ต่อ AV IN เข้ากับอุปกรณ์อย่างอื่นได้นะครับอย่างเช่นกล่องทีวีดิจิตอลนะครับหรือว่ากล่อง Android Box อะไรต่างๆนะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับให้ตัวนี้เป็นจอแสดงผลนะฮะมีขาตั้งเรียบร้อยนะครับสามารถตั้งได้ทั้งในพื้นเรียบนะฮะหรือว่าตั้งไว้ที่คอนโซลรถนะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกนะครับแล้วก็ในตัวของเขาเองนะครับมีชุดที่รองรับ USB ด้วยนะครับสามารถเล่นไฟล์ภาพเนี่ยจาก USB ตัวนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับใช้งานได้สะดวกนะครับแล้วก็หากอยู่ในรถยนต์นะครับคุณผู้ชมสามารถต่อกล้องถอยหลังนะครับเข้าที่ตัว อุปกรณ์ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถต่อกล้องถอยหลังเข้ากับเจ้าตัวจอ PRIORITY 7185 รุ่นนี้ได้ด้วยนะครับ ลูกค้าหลายกลุ่มนะครับที่ซื้อไปติดตั้งนะครับอย่างเช่นรถบรรทุกนะฮะรถบรรทุกก็เหมาะมากนะครับเพราะว่า เวลาบรรทุกกับตัวด้านหลัง นะครับด้านหลังเนี่ยเรามองไม่เห็นแล้วเพราะว่าบางทีเราใส่เทรลเลอร์หรือว่าใส่กระบะทึบด้านหลังไปนะครับมันทำให้เวลาจะถอยเนี่ยมองด้านหลังลำบากนะครับก็ซื้อตัว จอตัวนี้ไปนะครับแล้วก็พร้อมกับตัวชุดกล้องตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ใช้งานได้หลากหลายจริงๆนะฮะทั้งความบันเทิงนะครับแล้วก็ใช้งานเพื่อ ความสะดวกนะฮะในการถอยหลังนะครับก็ใช้งานร่วมกันได้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มีมาในแพ็กเกจนะครับก็ อยู่ในกล่องตัวนี้นะครับก็มีมาในกล่องตัวนี้เลยนะครับเราจะเริ่มจากตัว ชุดที่เป็นชุดสายนะครับชุดสายก็จะเป็นชุดสายมาแบบนี้นะครับก็มีความยาวทั้งหมดเนี่ย ประมาณ 1.5 เมตรนะครับแล้วก็ มีชุดตัว AV IN นะครับ AV IN 1 ชุดนะฮะแล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยเป็นชุดไว้สำหรับใช้ในรถยนต์ก็คือเวลาคุณผู้ชมเอาไปต่อในรถยนต์บางทีคุณผู้ชมอาจจะซื้อไป ไว้ใช้กับกล้องถอยหลังนะครับเข้ากับตัวจอตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ สายตัวเขียวตัวนี้นะครับเป็นสายที่เรียกว่าสายติ๊กกล้องถอยหลังนะครับพอเวลาเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บมีไฟมาปุ๊บภาพจะตัดเป็นกล้องถอยหลังทันทีนะครับ อันนี้เป็นชุดฐานนะครับเป็นชุดฐานของตัวจอนะฮะก็สามารถปรับ องศาได้หลากหลายนะฮะ อันนี้ปรับ angle นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวล็อกเครื่อง นะครับ ตัวเครื่องที่มีมานะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะเป็นตัวเครื่องแบบบางๆนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวนี้นะครับ เข้าที่ตัวช่องตัวนี้นะครับ สไลด์เข้าไปนะฮะตัวจอก็จะสามารถขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับพอถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม ติดตั้งเข้าไปเสร็จเนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะฮะทำการยึดเข้าไปนี่นะฮะโดยใช้ตัวเกลียวตัวนี้นะครับ ไขนะฮะเพื่อให้มันแน่นนะครับ เป็นชุดสำหรับใช้กับ ในบ้านนะฮะตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับที่เสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ เพื่อให้จอเปิดติดนะครับ แล้วก็เอาไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถนำไปใช้งาน นอกเหนือจากรถยนต์ได้นะครับ ก็อาจจะนำไปใช้งานกับ กล่องทีวีดิจิตอลนะครับ กล่อง Android Box นะฮะหรือว่านำไปเสียบแฟลชไดรฟ์แบบนี้นะครับ ก็ดู นอกบ้านนะครับ นอกบ้านนอกรถยนต์นะฮะหรือว่า นำไปเสียบเข้ากับไฟบ้านแล้วก็เปิดไว้ดูได้นะครับ อาจจะเป็นไว้ดูนอกสถานที่นะครับ ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกาว เป็นกาวแปะตรงหางนะครับ ไว้สำหรับยึดเข้ากับคอนโซลรถนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะมีตัวชุด เซตคู่มือนะฮะของ PRM 7185 นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เป็นคู่มือแบบ ภาษาไทยนะฮะใช้ได้นะครับ PRIORITY นะครับ 7185 รุ่นนี้นะครับ เขาสามารถใช้งานร่วมกับตัว วิทยุที่เป็นวิทยุเดิมรถได้ด้วยนะครับ โดยการที่ตัวของจอเขาเองเนี่ยเขาสามารถส่งตัวเสียง นะครับ ส่งตัวเสียงเนี่ยออกไปเป็นระบบ FM นะครับ สำหรับวิธีการตั้งค่านะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้ตัวรีโมทตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกมาที่ตรงหน้าจอหลักนะครับ แล้วก็ มาที่ setting ตัวนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะฮะ เข้ามา ตั้งค่าเสียงนะครับ เราก็ตั้งค่า FM นะครับ ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราเวลาเราไปตั้งให้เสียงนะครับ จากตัวจอเนี่ยซิงค์ออกไปที่วิทยุในรถนะครับ เราก็ปรับจูนให้เป็น FM คลื่นเดียวกันนะครับ สมมุติในตัวนี้นะครับเป็น FM 87.90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เวลาเราไปปรับ จูนที่วิทยุในรถยนต์นะครับ เราก็ปรับให้เป็น 87.90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ทีเนี้ยเสียงจากจอตัวนี้นะครับ ก็จะไปออกที่ตัววิทยุในรถยนต์นะครับ ก็ทำให้เราไม่ต้องจ้ำสายใดๆนะครับ ก็ไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับ ใช้งานได้เลยนะฮะ โปรโมชั่นพิเศษครับคุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมมาจาก Channel YouTube caraudio2day นะครับ เราแถมกล้องถอยหลังตัวนี้นะครับ กล้องถอยหลังมูลค่า 990 บาทตัวนี้นะครับ ให้กับคุณผู้ชมไปฟรีๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับชุดเซตชุดนี้นะครับ อยู่ในราคาที่ 1,990 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมนะครับสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อเราได้ที่ P1 Cardio นะครับ 081-869-4875 นะครับ หรือเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.